สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำ roll bag กันนะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะคะ จะมีกระป๋องกรรไกรนะคะ คัตเตอร์ หนังยาง กาวสองหน้า เทปใส น็อต ตะปู ลวดเสียบกระดาษ แล้วก็อุปกรณ์สำหรับตกแต่งค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้ตะปูนะคะในการเจาะรูนะคะ ทั้งฝากระป๋องแล้วก็ท้ายกระป๋องนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะใช้หนังยางนะคะ ทั้งหมดสี่เส้นนะคะ แล้วเราจะก็จะมัดเข้าด้วยกันค่ะ มัดให้แน่นเลยนะคะ ต่อมานะคะ พอได้เสร็จแล้วเราก็จะใช้น็อตที่เราเตรียมไว้นะคะ ใช้เทปใสนะคะ พันเข้ากับหนังยางนะคะ พันให้แน่นเลยนะคะ เพื่อที่อยู่ด้านในเวลาเราดึงจะไม่หลุดนะคะ ต่อมานะคะ เราจะใช้ลวดหรือว่าเชือกนะคะ ในการร้อยหนังยางนะคะ เข้ามาข้างบนนะคะ แล้วเราก็จะใช้ลวดเสียบกระดาษนะคะ เป็นตัวยึดไว้ไม่ให้หนังยางของเราหลุดนะคะ แล้วเราก็จะทำทั้งท้ายกระป๋องแล้วก็ข้างบนกระป๋องนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ roll bag นะคะ ที่มีด้านในนะคะ มีน็อตแล้วก็หนังยางอยู่ด้านในแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะถึงขั้นตกแต่งนะคะ เราก็จะตกแต่ง roll bag ของเรานะคะ ให้สวยงามกันนะคะ พอตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ roll bag ที่มีหน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาลองเล่นกันเลยนะคะ roll bag ที่กลิ้งกลับไปกลิ้งกลับมาได้นะคะ เพราะว่ายางที่ยืดอยู่ด้านในนะคะ เก็บพลังงานศักย์ค่ะ พอปล่อยนะคะ ยางก็จะหดกลับนะคะ และดันให้กระป๋องนะคะ กลิ้งกลับไปกลับมาค่ะ จนกว่าพลังงานจะหมดค่ะ